สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนางอีกแล้วนะคะ ที่ช่องรถยนต์มือสองเจ๊นางขายแหลก วันนี้น้องนางจะพามาชมในส่วนของรถตัวสูงราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จะเป็นรุ่นไหนไปชมกันเลยค่ะ
We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. Skrillex ablaze the fire, make it burn them.
Make some noise!
People, are you ready? Hey, hey, hey,
Do you wanna get crazy?
We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will.
วันนี้น้องนางพามาพบกับตัว ฟอร์ด เรนเจอร์ นะคะ คันนี้เป็นรถปีคศ สองพันสิบสาม ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยนะคะ ตัวรถมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ หล่อๆแบบนี้กันไปเลย มีในส่วนของไฟตัดหมอกให้ด้วย ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัว เอ็กซ์ แอล ที ใครได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เดี๋ยวน้องนางจะพาไปชมในส่วนของล้อแม็กกัน ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กเดิมนะคะ ขอบสิบเจ็ดนะคะ จากโรงงานหล่อๆแบบนี้ไปเลย ยางหนาๆ ยางลุยๆแบบนี้ไปเลย บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่ามากๆ น้องเป็นนะคะ เครื่อง สองจุดสอง หก สปีด บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันนะคะ เราก็สมรรถนะคือบอกเลยว่าเยี่ยมมากๆสำหรับคันนี้นะคะ ใครเป็นสายลุยต้อง ฟอร์ด เรนเจอร์ เลยจ้า อ่า มาดูภายในกันบ้าง น้องมาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเป็น Open Cab เปิดแคปได้นะคะ นี่กว้างขวางมากๆแบบนี้เลยนะคะ ใครนะคะที่ได้ไปต่อให้จะมีลูกนะคะ น้องตัวเล็กอยู่ก็สามารถขึ้นได้เลย เพราะเรามีในส่วนของบันไดข้างมาให้ด้วย ด้านข้างจะมีในส่วนของนะคะ สติกเกอร์นะคะ Highlander ติดอยู่ แล้วก็ด้านหลังมาแถมพร้อมด้วย ตัวบันไดหลังให้เลยนะคะ เขาเรียกกันชนหลังนั่นเองนะคะ มีโลโก้ Ford อยู่ตรงกลาง แล้วก็ตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้หล่อมากๆ ก้มลงข้างล่างกันนิดนึงค่ะ ข้างล่างน้องนางจะมีแถมในส่วนของตัวนี้เลยค่ะ ยางอะไหล่ให้ให้พร้อม มีบล็อก L นะคะ มีแม่แรงนะคะ ตัวหมุนยาง ทุกอย่างคือเดิมนะคะ โช้คเดิม โช้คเดิม แหนบเดิม ทุกอย่างเดิมจากโรงงานบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคามากๆอ่า เรามาฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ฝั่งคนขับเดี๋ยวน้องนางขออนุญาตเปิดให้ ชมภายในฝั่งคนขับกันบ้าง นี่เลยค่ะ ฝั่งคนขับของเรานะคะ ก็คือถุงลมนิรภัยเนาะ คู่หน้าเราก็บอกเลยว่าน้องกว้างขวางมากๆ แล้วก็ดูน้องนางดูตัวเล็กไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่า มายืนเทียบเนาะเราก็ที่สำคัญนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กนะคะ อย่างเราก็ขับได้นะคะ ขึ้นไปนั่งแล้วบอกเลยว่าการมองเห็นคือชัดเจนมากๆ เดี๋ยวน้องนางจะพาไปชมในห้องเครื่องกันค่ะ อ่าห้องเครื่องนะคะ บอกเลยเครื่อง สองจุดสอง ประหยัดน้ำมันเกียร์หกสปีดนี่ เครื่องสวยคือกริบมากบอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ น้องนางก็จะมีการล้างดูดฝุ่นให้นะคะทำความสะอาดทุกอย่างให้หมดเลย แล้วก็เดิมจากโรงงานทุกอย่างนะคะน็อตทุกตัวเนาะกล้าให้ชมกล้าให้ดูอ่ะให้น้อง พาดูพาชมทุกจุดเลยนะคะ เดิมจากโรงงาน ใครมองหารถกระบะตัวสูงนะคะลุยๆประหยัดน้ำมัน ต้อง ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้เลยบอกเลยว่าคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคามากๆ แล้วก็เดี๋ยวน้องนางนะคะ จะแจ้งในส่วนของรายละเอียดตัวรถเนาะแล้วก็เงื่อนอ่าเงื่อนไขแล้วก็โปรโมชั่นดีๆเลย รถคันนี้จะเป็น ฟอร์ด เรนเจอร์ ตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะ Highlander ปีคศ สองพันสิบสาม ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดอยู่เพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้น ที่สำคัญมาพร้อมโปรโมชั่น แถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้นาน สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร ต่อด้วยนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการทุกอย่างไม่มีเก็บนะคะ แล้วก็จัดสัญญาฟรีทั่วไทย ส่งรถทั่วประเทศ ใครที่ไม่อยากพลาดนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ติดต่อหาน้องนางได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้า ห้า ศูนย์ หรือแอดไลน์น้องนางเบอร์นี้ได้เลย แล้วก็ก่อนจากกันรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม subscribe น้องนางด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป วันนี้น้องนางขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ